สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้จะมาแจกรหัสนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวครับ แอดหนึ่งนะมันโอเคครับ การมาแจกรหัสผู้ติดตามครบพันคนนะครับ หรือผู้ติดตามครบพันคนนะครับ ผมจะมาแจกรหัส Blox Fruits รหัส Roblox นะครับ ผู้ติดตามมารวมพันคนผมไม่ขี้โม้นะครับ เดี๋ยวมาดูเครื่องแบบกันเลยครับ นี่ครับ เรามาดูหมัดเรืองแสงครับเอ่อมีสีเหลือง สีส้ม สีฟ้านะครับ สีส้มก็จะเป็นแบบนี้เลย เนี่ย อันนี้สีสีเหลืองนะครับ อันนี้ สีส้มนะ ส้ม อันนี้ก็จะเป็นสีฟ้า สีฟ้า อันนี้ผมไม่ขี้โม้นะครับ ผมย้ำว่าแจกจริงนะครับ ครบพันคนนะครับ ย้ำนะครับ นี่ครับ เป็นแบบนี้เลยนะครับ แล้วมา ดูดาบผลกันเลยครับ ดาบก็จะไม่เยอะนะครับ แต่ผลมีผลฟีนิกซ์นะครับ ผลฟีนิกซ์ผมยังไม่ได้ใช้ ผลแสง ผลหมัด ผลหัวใจ ผล ผลอะไรก็ไม่รู้ครับ ผลมืดเออ ผมเรียกง่ายๆแล้วกันครับ อันนี้ผลปีศาจป่ะเพราะผมไม่รู้อะผลน้ำแข็ง ผล ผลทราย ผลไฟ ผลปีก ผลควัน ผลอะไรก็ไม่รู้ครับ ผลน้ำหนัก มาดู เครื่องแบบของ อาวุธกันนะครับ นี่ครับ มีเอ่อไอเครื่องยิงปืนนะครับ นี่ผมให้ดูตามเลย ผมจะเลื่อนช้าๆแล้วกัน ผมจะเลื่อนช้าๆนะ ผมไม่เลื่อนเร็วหรอก นี่ครับ มีแค่นี้ครับ มีแค่นี้ ผมก็ ก็ร้อยผู้ติดตามครบพันคนนะครับ ผมจะมาแจกจริงนะ ก็ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย เลเวล เลเวล พัน หนึ่งพันสิบสองนะครับ หนึ่งพันสิบสอง stat ก็ หมัดก็เอิน หนึ่งพันห้าหนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบสี่นะครับ เลือดก็ ห้าห้าร้อยสองนะครับ อ่าหนึ่งพัน ดาบก็หนึ่งพัน หนึ่งร้อยหกสิบนะครับ ก็ครบหนึ่งพัน คนติดตามนะครับ โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็ ขอลาแค่นี้นะครับ ผมเดี๋ยวผมแจกจริงนะ ครบหนึ่งพันคนเนี่ย แจกจริงนะ ผู้ติดตามหนึ่งพันคน บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย